มัดเท่าเทียมยางยืด สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการขยี้ดราม่านะครับผมแล้วก็อยู่กันในช่วงสวนดราม่านะครับผมก็ตามโพลนี้เลยครับนะตั้งเอาไว้แล้วนะครับว่าจะให้ทำดีไหม สรุปว่าโอเค เสียงค่อนข้างที่จะแตกแยกแต่ เราจะรับเสียงข้างมากนั่นเองนะครับ แรกๆเนี่ยไอเสียงข้างมากมันบอกว่าอย่าทำเลย นะครับแต่ไปๆมา คนสนับสนุนให้ทำเฉยเลยครับก็ได้ครับมันก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้แหละครับนะ ก่อนอื่นเลยครับนี่เป็นดราม่าที่จบไปได้ค่อนข้างที่จะนานเลยครับประมาณ 1-2 สัปดาห์ได้มั้ง นะแต่ว่า ลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าเนี่ยผมมาปั่นนะครับมาปั่นเฉยๆนะไม่ได้มาแบบจริงจังอะไรนะครับใครที่จริงจังก็ปิดไปเลยครับผมมาปั่นเอาฮานะครับผม นะก็ นั่นแหละครับประเด็นมันผ่านมาแล้ว นะประเด็นชายต่อยหญิงเนี่ยก่อนอื่นนะครับคนที่ดราม่าส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ มากกว่าผู้ชายนะครับผมและอายุก็ปาไปประมาณ 40-50 ปีกันแล้วด้วย มีน้อยมากครับที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยมหาลัยนะครับ ส่วนผู้ชายถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.01% นะครับ ที่ดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผมเจอ น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเข้ามาแบบถามคำถามอย่างเดียวนะครับถามแบบที่ผมจะถามเลยในคลิปนี้แหละครับซึ่ง ถามว่าดราม่าไหม ไม่เลยครับไอ้ดราม่าหญิงต่อยชายเนี่ยสำหรับผมแล้วมันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องดราม่าด้วยซ้ำมันปกติสำหรับผมเลยครับเพราะอะไรความเท่าเทียมครับความเสมอภาคไงครับ ความเท่าเทียมความเสมอภาคคืออะไรภาษาอังกฤษครับ equality และ equity นะครับคือการเน้นความเท่าเทียมทุกคนได้รับโอกาสและการปฏิบัติเท่ากันหมดทั้งเรื่องเพศและวัฒนธรรมกับสังคมเพราะงั้นเลยครับ ผมถึงมองว่านี่คือเรื่องที่ปกติเลยครับไอ้เรื่องชายต่อยหญิงเนี่ยขนาดลูฟี่ต่อยวีวีต่อยบิ๊กมัมคุณยังไม่ดราม่าเลยครับเพราะอะไรล่ะ เพราะอะไรผมถามหน่อยทำไมไม่ดราม่ากันเพราะมันเป็นการ์ตูนผมเข้าใจมันเป็นการ์ตูนแต่มันก็ต่อยหญิงเหมือนกันป่ะ แต่มันไม่ดราม่าไงครับเพราะว่าเขาแยกแยะได้ นะ มันคือการยอมรับความเท่าเทียมนั่นแหละครับแล้วก็ความเสมอภาคนั่นแหละครับ ต่อยมาต่อยกลับด่ามาด่ากลับแค่นั้นเลยไม่มีใครในโลกนะครับยืนอยู่เฉยๆให้ทำร้ายหรอกครับนะมันมีแต่น้อยมากนะครับแต่ผมเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความรุนแรงนะครับผมจึงงงไงครับว่าไอ้ดราม่าอะไรกัน นี่ยุคไหนแล้วครับ ไอ้ที่ออกมาดราม่ากันนี่คืออะไรทั้งต่อยเพศแม่บ้างไม่อายเหรอคำถามคือมึงแม่กูเหรอ ทั้งเรื่องหน้าตัวเมียบ้างนะครับอยากถามกับว่า ที่มึงต่อยผู้ชายเนี่ยมึงไม่หน้าตัวผู้บ้างหรอ ผมเลยมีคำถามครับว่านี่เราอยู่ในยุคที่ทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกันจริงหรอ ทำไมผมรู้สึกว่าผู้หญิงมันดูอยากเป็นใหญ่เหลือเกินหรือว่าผู้หญิงมันเป็นใหญ่กว่าผู้ชายก็ไม่รู้ นะครับโอเคผมเข้าใจเรื่องทฤษฎีคนกลัวเมียผมก็กลัวครับผมก็กลัวนะแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงจะต้องใหญ่กว่าผู้ชายนะครับ ทุกคนเท่าเทียมกันนะแล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ต้องใหญ่กว่าผู้หญิงนะครับ นะแต่ถ้าอย่างอื่นใหญ่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนนะครับอย่าเพิ่งเดือดกันนะไอ้ที่ผมพูดไปอ่ะอย่าเพิ่งเดือดนะครับ นี่คือยุคที่แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงหรือด่าผู้หญิงไม่ได้เลยหรออันนี้คือคำถามเลย นะทุกครั้งที่ผมท่องโลกโซเชียลออนไลน์เนี่ย หรือว่าโลกความเป็นจริงเนี่ยมักจะเจอแต่อะไรที่ ผู้ชายโดนว่าตลอดเลยครับแต่พอผู้หญิงทำกลับ คือมันดูดีไปหมดเฉยเลยนะครับกลับไม่โดนว่าเลยสักนิด แต่ใช่ว่าการกระทำของผู้ชายจะถูกเสมอไปนะครับแล้วก็ของผู้หญิงจะถูกเสมอไปนะครับไอ้พวกเลวๆมันก็มีแถมเกลื่อนด้วยครับ ผมเลยถามไงนี่เราเท่าเทียมกันจริงหรือมันแค่คำ แบบใช้คำนิยามนะ นี่ผมจะลากเสียงทำไมวะเนี่ย แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่แค่คำนิยามอย่างเดียวหรอกเนาะ แถมนี่แค่หนังเองเนาะหนังเองจะเอาอะไรมากแยกแยะควยครับควยนะควยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ พวกเขาจะดราม่ากันทำไมผมไม่รู้ นะสงสัยไม่รู้จักหมัดเท่าเทียมยางยืดมั้ง <laughs> หรือว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะครับนะ อันนี้ปั่นนะครับไอคนที่ดราม่า ผมมองว่าคือคนที่ทำให้หนังไทยอยู่กับที่นะครับไม่ได้พัฒนาอะไรเลยอยู่แต่ในกรอบนะครับไอคนที่ดราม่านี่แหละคือคนที่ทำให้หนังไทยไม่พัฒนาอันนี้ผมพูดจริงนะครับผมไม่ได้ล้อเล่น คือหนังไทยจะไปไกลได้ยังไงครับถ้าขาดความสมจริงคุณไปดูครับหนังญี่ปุ่น ไม่ใช่ หนังผู้ใหญ่นะหนังญี่ปุ่นทั่วไป นะครับหนังเกาหลีก็ได้ หรือว่าหนังฮอลลีวูดนะครับมี นะไอ ซีนชายต่อหญิงมันมี นะครับและทั่วโลกเขาก็ยอมรับครับ และที่สำคัญคือที่หนังของพวกเขาพัฒนาได้ขนาดเนี้ยเพราะเขาไม่มีกรอบไงครับไม่มีใครมานั่งวางกรอบหรือไม่มีคนในประเทศมานั่งบ่นนั่งด่านะครับมันมีแต่มันน้อยนะครับเพราะว่าเขาอยากให้อุตสาหกรรมหนังของเขาเจริญ แต่เนี่ย ที่ไม่เจริญเนี่ย เพราะคนกลุ่มนี้แหละครับเอาง่ายๆก็พวกโวกนั่นแหละ คือความสมจริงนะครับที่ผมหมายถึงเนี่ย คืออารมณ์ความรู้สึกครับความรู้สึกที่สมจริงไอ้ตัวละครที่ น้องโทนี่แสดงเนี่ยมันก็คนครับ การกระทำอาจจะมีเหตุมีผลก็ได้แต่ต้องไปรอดูในหนังเอานะครับว่ามัน มีเหตุมีผลอะไรทำไมมันถึงวิ่งเข้าไปแบบแจกหมัดความเท่าเทียมนะครับ ประเด็นคือคนที่ดราม่าเนี่ยแยกแยะได้ไหม ว่ามันคือความเท่าเทียม นะครับมันคือความเสมอภาค หรือมันคือความรุนแรงที่ไร้เหตุผล นะครับ เราต้องแยกแยะนะเราเห็นแค่ตัวอย่างไม่ได้หรอกไอ้ตัวอย่างนั่นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการโปรโมทนะครับให้มันเกิดกระแสคนจะได้มาดูกันนะครับ เพราะว่า หนังเรื่องนี้รู้สึกว่าจะ เอาส่งเข้าชิงออสการ์ด้วยมั้งโอเคคนที่ดราม่าเรื่องการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงอันนี้ผมเห็นด้วยแสดงว่าคุณแยกแยะเป็นเพราะการใช้ความรุนแรงมันไม่ถูกต้องไม่ว่ากับใครก็ตามนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายนะเด็กหรือคนแก่หมาหรือแมวนะครับแต่ถ้าดราม่าเรื่องต่อยผู้หญิงแล้วบอกว่าเป็นผู้ชายต่อยผู้หญิงมึงแม่ง อันนี้คือแยกแยะไม่เป็นครับว่าหนังคือหนัง ถ้าความจริงชายต่อยหญิงก่อนผมก็มองว่าผิดนะครับเพราะว่า ต่อยแบบไม่มีเหตุผลแต่เราไปแค่คนนอกไงเราไม่รู้นะครับอาจจะมีเหตุผลก็ได้ที่ต่อยนะผู้หญิงอาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้ เปิดก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าหญิงต่อยชายก่อนนะครับผมก็มองว่าผู้หญิงผิดอยู่ดีแต่คนทั่วไปจะมองว่าผู้หญิง ป้องกันตัวครับคุณไม่เคยได้ยินคำว่าผู้หญิงก็ข่มขืนผู้ชายได้หรอครับ ข่าวก็มีครับหญิงอายุเท่าไหร่17ข่มขืนเด็กชายอายุ14อันนั้นก็ถือว่าเป็นหญิงข่มขืนชายเหมือนกันนะครับหรือเอาแบบโตๆกันเลย หญิงกับชายอายุ50นะ ผู้หญิงอยากได้ผู้ชายไปข่มขืนมีครับข่าวเคยมี และคลิปก็เคยมีนะผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย นะครับใช่ว่าไอ้ผู้ชายต่อยผู้หญิงเนี่ยจะไม่ใช่การป้องกันตัวนะครับมันคือการป้องกันตัวบ้างก็มี อย่ามองแค่ว่าผู้หญิงต่อยผู้ชายแล้วไม่ผิด มันเป็นการป้องกันตัวไม่ใช่นะครับ แต่ถ้ารับไม่ได้เลยก็แนะนำครับ ไปดูละครคุณธรรม <laughs> นะครับไปดูละครคุณธรรมส่วนใครที่บอกว่าหนังสอนว่าอย่าทำแบบนี้กับผู้หญิงอันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยแต่ ก็อย่าทำแบบนี้กับผู้ชายเหมือนกันนะอีกในหนึ่งผู้หญิงเองก็อย่าทำแบบนี้กับผู้ชายด้วยนะครับเพราะว่าการใช้ความรุนแรงแต่แรกเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกอยู่แล้ว ผมไม่เข้าใจดราม่าทำไมนะครับ ทำไมถึงแบบมันบอบบางขนาดเนี้ยมันบอบบางมากไปหรือเปล่า ไอคนในโซเชียลเนี่ย คือไอ้โลกความจริงเนี่ยของจริงเนี่ยมีเยอะแยะเลยครับทั้งชายทำร้ายผู้หญิงทั้งหญิงทำร้ายชาย มีครับส่วนถ้าหนังตัดซีนต่อยหญิงออกผมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับหนังนะครับเพราะว่าตัวอย่างที่ทำหนังตามที่พวกโวกต้องการเนี่ยมันก็มี แถมเจ๊งด้วยครับ มีจะใส่ไว้ก็ได้ครับไม่มีปัญหานะไอ้ ชายต่อยหญิงเนี่ยแต่ถ้าใครอยากดูชายต่อยหญิงแบบสะใจ นี่เลยครับคามิโจโทมะจากอนิเมะเรื่อง Index คัมภีร์คาถาต้องห้าม อันนี้แหละของจริง หมัดแห่งความเท่าเทียมของจริงนะครับแม่งต่อยหมดเลยไม่สนลูกใครนะครับไม่ว่าหญิงชายเด็กผู้ใหญ่คนแก่ ต่อยหมดครับ ส่วนใครอยากดูหญิงต่อยชายฟินๆคุณครับมีทุกเรื่อง นะมีทุกเรื่องครับไอ้ที่ชายโดนหญิงต่อยเนี่ยส่วนหนังชายต่อยหญิงเนี่ยผมว่ามีน้อยมากยิ่งในไทยแล้วถือว่าน้อยเลยนะครับ แต่ ที่มันเป็นดราม่าและเป็นกระแสได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นการโปรโมทมากกว่านะครับโปรโมทหนังไงให้มันเกิดกระแส นะครับแต่เอาเป็นว่า พวกเราหรือว่าผมเนี่ยอย่าไปพยายามสร้างกรอบหนังเลยครับ ให้หนังไทยได้พัฒนาบ้างครับหนังไทยอยู่แต่ในกรอบ เดิมมาตลอดแล้ว นะถูกวางกรอบอย่างงู้นอย่างนี้มาตลอดแล้วครับเพราะมีคำว่าค่านิยมกับคำว่าเมืองพุทธนี่แหละ ทำให้หนังไทยมีกรอบที่จำกัด ส่วนเรื่องต่อยหญิงต่อยชายในชีวิตจริงบางกรณีอาจจะถูกนะครับเพราะว่าป้องกันตัวบ้างอย่างที่ผมบอกไปแต่ในบางกรณีมันก็มีผิดบ้างเพราะงั้น อย่าใส่ใจดูหนังอย่างสนุกครับอย่าไปคิดมากแต่ถ้าอยากดราม่าอีกผมขอถามเลยครับซีนชายต่อยหญิงมันน่าดราม่ามากกว่า ซีนข่มขืนเหรอครับ อันนี้แซวนะอย่าจริงจังถามเล่นๆ ส่วนในเรื่องต่อยหญิงควรมีในหนังไหมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ผมจะไม่ใช้คำว่าไม่ควรมีหรือควรมีนะครับเพราะแบบนั้นคือการโวก พวกที่เรียกร้องอะไรเกินเหตุนะครับ ถ้าใจบางมากไปก็ดูนกขุนทองครับไปดูนกขุนทองเคยดูไหมไอ้นกขุนทองนกกาเหว่า นะครับไม่ก็ละครคุณธรรมนะส่วนที่มันเกิดดราม่าเนี่ย ผมอย่างที่ผมพูดตลอดทั้งคลิปเลยผมว่ามันเป็นการตลาดครับเพื่อให้เกิดกระแส เหมือนโปรโมทหนังให้หนังเป็นที่รู้จักครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ ถ้าเป็นการตลาดที่ทำขึ้นจริงส่วนคำคมทิ้งท้ายครับ แค่มีกี ก็ชนะไปกว่าครึ่งแล้ว เพราะพวกเราคือกลุ่มคนพิทักษ์กี <laughs> ผมไปเจอแบบคนพิทักษ์กีเยอะแยะนะครับทั้งในเกมทั้งอะไรนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อปั่นล้วนๆนะครับไม่ได้มีเจตนากระทบใครเด้อ ดูบันเทิงพอครับสาระ 1% 99% ปั่นล้วนๆอย่าจริงจังครับอย่างที่ผมบอกนี่อาจจะเป็นการตลาดก็ได้ ส่วนผมก็ขอถือป๊อปคอร์นเสพดราม่าต่อไปชิวๆ ปล่อยให้คนดราม่ากันไปส่วนผมก็แค่เสพเอาสนุกถ้าเข้าไปร่วมวงผมคงเข้าไปปั่นอย่างเดียวครับ จำไว้ครับแค่หนังครับอย่าซีเรียสครับส่วนใครที่ฟังมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณนะ คลิปไร้สาระฟังเพลินๆนะครับแถมรายการนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆนานๆทีร้อยวันพันปีทำทีครับ นะเพราะว่าขี้เกียจนะครับเพราะว่า ว่าไงดี ผมเป็นประเภทที่แบบ เห็นดราม่าแล้วชอบปั่นนะครับมากกว่าเอามานั่งสรุปนะ ก็เจอกันครับดราม่าเกี่ยวกับหนังที่น่าสนใจครั้งหน้า นะก็ถ้ามันมาอีกนะครับก็จะเปิดให้โหวตเหมือนเดิมว่าจะให้ผมทำคลิปหรือไม่นะครับก็แล้วแต่คนดูนะหรือไม่ก็แล้วแต่ผมก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมโอเค แล้วเจอกัน Adios
ลืมไปแล้วไอ้เหี้ยโจแม่งตายห่าไปแล้วแม่งตายไปแล้วกูยังอยู่
กูอะเป็นเพื่อนโจ แต่กูอะไม่ใช่เพื่อนมึง
And action!